สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ มาแล้วครับ อันนี้ให้ดูภาพของเด็กๆตะมุตะมิเหมือนเดิมนะคะ พากันเฝ้ารอแม่อยู่หน้าห้องนอนค่ะ ยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยกันเต็มแบบนี้เลยค่ะ จับกลุ่มจับก้อนกันเป็นแถวเลยนะคะ จับจองเต็มพื้นที่ค่ะ จับจองเต็มพื้นที่ วันนี้ลูกๆก็จะแบบยั่วยี่ยั่วเยี้ยกับแม่ วันนี้แม่กิ่งไม่ได้ อยู่บ้านนะคะ ช่วงกลางวันแม่กิ่งไม่ได้อยู่บ้าน พอดี วันนี้แม่กิ่งไปทำธุระที่ขอนแก่นนะคะ แต่ว่าแม่กิ่งไปเช้าเย็นกลับค่ะ ไปเช้าเย็นกลับเนาะ แล้วก็ลูกๆก็พ่อพ่อแม่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ แม่กิ่งให้มีคนเขาแวะมาดูอยู่ค่ะ ให้คนแวะมาดูเด็กๆอยู่ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ พอไป ถามว่าคิดถึงลูกไหมก็คิดถึงนะคะ เป็นห่วงพวกเขาจะอยู่กันยังไง แต่อันนี้คือให้ให้ดูภาพตอนที่เช้าๆก่อนนะคะ เช้าๆเนี่ยค่ะ เสือรวมตัวกันค่ะ เป็นเสือรวมตัวกันแต่ละคนแต่ละคน วันนี้มีคลิปให้ดูหลากหลายนะคะ มีคลิปให้ดูหลากหลาย ให้ดูทั้งเด็กๆในบ้าน แล้วก็ให้ดูทั้งเอ่อ หลานๆ แล้วก็น้องน้องหมาของหลานด้วยค่ะ ที่ขอนแก่นเนาะ แต่ตอนนี้ดูเด็กๆในบ้านก่อนครับ ตะมุตะมิปุ้ยมุ้ยกันครับ แม่กิ่งไปขอนแก่นแม่กิ่งก็ไม่ได้ไปหาแม่เกียงนะคะ ไม่ได้ไปบ้านที่บ้านแม่เกียงอยู่เนาะ แม่กิ่งไปก็คือไปทำธุระแค่ในตัวเมืองค่ะ ไปทำธุระแค่ในตัวเมืองขอนแก่นแล้วก็กลับ สองคู่ชูชื่นพี่ทองก้อนนะคะ ทองก้อนกับทองอุไร เป็นอะไรที่น่ารักมากๆ แล้วก็ มาดูสตูลน้อยนะคะ สตูลน้อยเป็นอะไรที่คึกมากเลยนะคะ ดูไปก็จะยิ้มไปกับนางกับความสนุกของนางค่ะ สตูลเขาจะเป็นแมวที่เล่นคนเดียวเขาก็เล่นได้ค่ะ สำหรับสตูลเล่นคนเดียวนางก็เล่นได้ มีความสุขสนุกสนานตลอดค่ะ อันนี้คือเล่นเล่นช่วงก่อนนอนนะคะ เล่นช่วงก่อนนอน พอพ่อแม่เห็นสตูลเล่นแบบนี้ก็คงจะยิ้มตามไปนะคะ มีความสุขไปกับนางเนาะ จะเห็นหลายๆครั้งหลายๆคลิปที่นางเล่นอยู่คนเดียวแบบนี้ค่ะ ก็เพราะนี่แหละ เพราะว่านางนางชอบ นางเป็นแมวที่สามารถเล่นคนเดียวก็สนุกได้ ส่วนแม่ทองมาก็จะอ้อนแม่อยู่ตรงนี้ค่ะ แม่ทองมาจะอ้อนแม่ ส่วนสตูลก็จะคึกคักคึกคักอยู่คนเดียวสนุกสนาน เดี๋ยวพอเล่นเสร็จเหนื่อยก็ค่อยมานอนนะคะ ดูความน่ารักของสตูลสตูลไปนะคะ อาชาตูนชาตูนเหนื่อยยังลูก ฮะ ยังไม่เหนื่อยเหรอลูก โอ้ยลูกสาวแม่ยังไม่เหนื่อยเลย ยังสนุกได้อยู่แม่ ดูนะคะ ดูความน่ารักของนาง กระโดดขึ้นกระโดดลงบนโซฟานะคะ ดูท่าดูท่า เอกเขนก บางทีแม่กิ่งนั่งดูเขาเล่นแม่กิ่งก็อดนั่งยิ้มคนเดียวไม่ได้นะคะ เราก็เห็นเขาแล้วก็มีความสุขไปกับเขาเนาะ ก็เลยต้องส่งความสุขความน่ารัก ของสตูลให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นด้วยแบบนี้ค่ะ เอายัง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 ไม่เลิกอีก ยังไม่เลิกดีดด้องด้องนะคะ พ่อพ่อแม่เห็นเห็นโซฟาแม่กิ่งก็บอกสงสารนะคะ สงสารโซฟา เวลาเห็นสตูลนางวิ่งนางกระโดดเล่นแบบนี้ก็สงสารโซฟานะคะ ใช่ค่ะ โซฟาพังไปแล้วหลายตัวแล้วค่ะ หลายตัวแล้ว เหลืออยู่แค่ตัวเดียวก็เก็บไว้เนี่ยค่ะ เอาผ้าคลุมไว้ก็เอาไม่อยู่นะคะ ดูดู <laughs> ดูหางเขาดูหางเขาเออ เออ ดูเขาทำยิ่งกว่ากระรอกน้อย ไม่ใช่กระรอกน้อยแล้วเนี่ยค่ะ กระรอกใหญ่ละ เอ็นดูนางนะคะ เอ็นดูสตูลของเรา เออ ตีลังกา มีตีลังกาม้วนด้วยนะคะ มีตีลังกาม้วนด้วย ดีนะแค่ตลบเดียวนะคะ ฝึกเล่นกายกรรมเหรอลูก ฮะ ตุนตุนฝึกเล่นกายกรรมแม่ ความน่ารักน่าเอ็นดูนะคะ ความ เอ่อ ตัวป้อมๆสั้นๆของนางไม่เป็นอุปสรรคเลยนะคะ ในการที่จะกระโดดตีลังกาเนาะ ไม่เป็นอุปสรรคเลยค่ะ หนูกระโดดได้ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นภาพของยายโชคนะคะ เมื่อวานแม่กิ่งมีไปหายายโชคมานะคะ ก็เลยถ่ายคลิปมาไว้ให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็น ยายโชคก็มีความสุขเหมือนเดิมค่ะ ยายโชคมีความสุขเหมือนเดิม นั่งนอนดูทีวีเนี่ยค่ะ ตากพัดลม นอนตากพัดลมดูทีวี มีความสุขมากมายยายโชคนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ นำแต่ เอ่อ คลิปของยายโชคมาให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นนะคะ ส่วน บี สอง นางชอบไปหลบซ่อนตัวเวลาที่แม่กิ่งไปค่ะ เวลาที่แม่กิ่งไปนางจะหลบซ่อนตัวก็เลยไม่เห็นนะคะ แล้วก็อันนี้แม่กิ่งกับคุณ คุณยายนะคะ คุณยายเป็นพี่สาวของแม่แม่กิ่งนะคะ คุณยายเป็นคนที่เลี้ยงแม่กิ่งมาตั้งแต่ตอนแม่กิ่งยังเล็กค่ะ แม่ แม่ แม่ของแม่กิ่ง เอ่อ ท่านเสียตั้งแต่ตอนที่แม่กิ่งยังเก้าขวบ แม่กิ่งก็อยู่กับคุณยายเนี่ยค่ะ แม่กิ่งเป็นป้าของแม่กิ่งเนาะ เป็นป้าของแม่กิ่ง แล้วก็หมาของหลานนะคะ หมาของหลานที่อยู่ขอนแก่น แล้วก็นี่เป็นหลานสาวนะคะ แม่กิ่งเห็นความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องหมาก็เลย ส่งให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นความน่ารักของเขานะคะ มีสองตัวค่ะ มีน้องหมาสองตัวของที่บ้านน้องสาวเนาะ แล้วนี่กลับมาถึงบ้านลูกๆก็หลังจากอ้อนแม่เสร็จก็พากันมาเอกเขนกแบบนี้ค่ะ แต่ละคนก็เอกเขนกแบบนี้เหมือนเดิม ไม่ว่าจะเวลาไหนก็ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยแบบนี้ค่ะ ลูกๆแม่กิ่ง งั้นคลิปนี้ส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้นะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ